เพิ่นฝัน
ครับ
เพิ่นฝันว่าเขามาฆ่าเพิ่น
อ๋อ
คนนี้คนที่ตายน่ะ
ครับ ครับ
บอกยายตั้งแต่ยายนึ่งข้าว
อ๋อ
เขามารุมฆ่าเพิ่นเพิ่นบ่ตายเพิ่นละเอาไม้หน้าสามตีเขาเขาละตายว่าซั่น
ครับ อ๋อครับ
เพิ่นตก
อ๋อ
พี่เดชตอนที่ อายุเท่าไหร่นายเสรีเนี่ย
74ค่ะ
โอ้อายุมาก
เพิ่นมีโรคประจำตัว
โรคประจำตัวเนี่ยความ นั่นเป็นเลือดสมองตีบ กินยาประจำอยู่
เอาทางไปหรอนะ
เรือไหลไปคนชื่อเอกจับไว้
ไม่เห็นคนแล้ว
บ่เห็นคนแล้วเรือตะพันนะ
ยายคุณตานี่โดยปกติแล้วคืออาชีพเพิ่นก็คือหาปลาอยู่แล้วบ่ครับ
หาปลาอยู่แต่ก่อนไป
อ๋อหามาจักปีครับ
อยู่หลายจะลูกจังหน่อยพุ่นแหละ
บ่ครับแล้วไอ้เพิ่นมีโรคประจำตัวบ่ครับ
โรคประจำตัวเนี่ยความ นั่นเป็นเลือดสมองตีบ
อ๋อ
กินยาประจำอยู่
ครับ แล้วหลังๆมาก็กินคือกันอยู่บ่ครับกินอยู่บ่ครับยา
กินอยู่คู่มื้อยาน่ะ
ครับแล้วก่อนวันเกิดเหตุนี่คือ
ยังแขวงหนึ่งยังบ่ทันได้เบิดแต่ว่าวันพุธสิเปาอีกยาน่ะ
อ๋อแล้วก่อนวันเกิดเหตุนี่ยายมีลางสังหรณ์หยังบ่
เพิ่นฝัน
ครับ
เพิ่นฝันว่าเขามาฆ่าเพิ่น
อ๋อ
คนนี้คนที่ตายน่ะ
ครับ ครับ
บอกยายตั้งแต่ยายนึ่งข้าว
อ๋อ
เขามารุมฆ่าเพิ่นเพิ่นบ่ตายเพิ่นละเอาไม้หน้าสามทีเขาเขาละตายว่าซั่น
ครับ อ๋อครับ
เพิ่นตก
อ๋อ
มาขอลงอันริมโขง
เขามาเรียกยายว่ามาแล้วบ่ตามาแล้วบ่
มาเช็คดู
มาเช็คในเฮือนบ่เห็นแล้วบ่ทันมาตาลงไปยามมองกูจี ฉันได้นึ่งข้าวอยู่
ตอนนั้นเขามาบอกยายกี่โมง
ทุ่มหนึ่งนี่แล้ว
ประมาณทุ่มหนึ่งของเมื่อวานบอก
ทุ่มหนึ่งวานนี่
ครับ
แสดงว่าโดยปกตินี่ผู้ตายนี่คือเป็นคนที่หาเงินมาจุนเจือครอบครัวบ่ครับ
หาเงินมาอยู่ปลูกสิ่งปลูกของขาย
ส่วนใหญ่
แล้วก็หาปลาพอได้กินบ่ได้ขายก็ได้กิน
อ๋อแล้วคุณแม่ทำอาชีพอะไรบ้างครับ
ทำนา
ทำนาอ๋อ
ก็ไปถอนกล้า <laughs> แม่ก็ดีแล้วก็ไปถอนกล้าเพิ่นก็ถอนกล้าให้แม่แล้วก็เข้าจากถอนกล้าก็ลง
ครับ
ไปย่างมองว่าซั่น
อืม อ๋อแล้วแม่คาดว่าสาเหตุที่ตาเพิ่นไอ้ตกน้ำนี้น่าจะเป็นเพราะไอ้
แม่ว่าย่านเพิ่น
โรคประจำตัวเราบ่หรือยังครับ
แม่ว่าย่านเพิ่นไปยกรอบ
ครับ
ยกรอบแล้วมันสิรู้ด่วนแม่ว่าปลา
อืม
มันสิมีรอบสองหลังของเพิ่นรอบใหญ่
อ๋อครับ